เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่าสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knight Rebirth นะครับ วันนี้คนถามมาบอกว่าตอนนี้มันสามารถฟาร์ม raid boss เนี่ยกับปล่อยบี้พร้อมกันได้หรือยัง อันนี้ยังไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตมารีวิวเอ่อคิริเอลนะครับ แล้วก็ในส่วนการใส่ของลงหอลงดันแล้วก็ PVP นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเรื่อง เอ่อ ตอนนี้ใช้บี้แพ็คอะไรคุ้มบ้างนะครับ อ่า ก็จะมีในส่วนตอนนี้มีอยู่สามแพ็คนะครับ นี่มีแพ็คอันนี้หมีว่าไงก็คุ้มกดซื้อไปเลยครับ แบบตีลังกาซื้อเลยครับ ไปซื้อเองยังไงก็แพงกว่า หนึ่ง อ่ะ
หาอะไรอยู่เหรอคะ
อ่า ต่อไปเป็นในส่วนข้อที่สองนะครับ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ก็คือซื้อแพ็คพิเศษนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะขายอยู่ที่ แปดร้อย ก็ได้ตั๋วขาว สิบ ก็คุ้มแล้ว กุญแจกับผลึกเพชรอะไรพวกนี้ก็คือของฟรีนะครับ อันนี้จบไปส่วนแพ็คที่สองนะ อันนี้คือมีแนะนำเฉยๆนะครับ อ่า ต่อไปเป็นส่วนแพ็คที่สาม นั่นก็คือแพ็ค Battle Pass เอง แต่ว่าเราไม่ต้องเติมเงินนะครับ เราเห็นว่าใช้ Ruby ในการซื้อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเรามาดูตั๋วเนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คืออะไรครับ เรา เราได้ อ่า คอร์สของโคอี้น่ารักนะครับ ของ อ่า เทศกาลฮาโลวีนนะครับ สามารถจัดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่กะว่า เออ พี่หมีครับ โอ้โห เดี๋ยวผมว่าจะไปเอาคอร์สยอนฮีก็ไม่ต้องใช้เพชรซื้อครับ ก็ดองไว้เลยก็ได้ แต่ว่าหมีอาจจะซื้อนะ หมีว่ามันคุ้มดี ห้าพัน อ่ะ เอาง่ายๆ ห้าพัน ก็ได้คอร์สอะ เอา สองพัน ฟรีๆ เอา ห้าพัน ไปเลยแล้วกันครับ อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน เห็นไหม เรากดรับทั้งหมดว่า นี่ โอ้โห แค่นี้ก็ได้ของมาคุ้มแล้วครับ โอ้โห หมีไปเปิดสบายเลย ตอนนี้อยากได้ตัวขาวมากครับ อ่ะ แล้วก็การใช้ ruby ตอนนี้คุ้มก็จะมีในส่วนอะไร นี่เลยครับผม นี่มีในส่วนพี่ไครนะครับผม อ่า ชุดของเขา อ่า ผู้ท้าชิงนะครับ ชุดนี้มันเท่ดีนะไคร แล้วก็โคอี้นะครับ อย่างซื้อพาร์ทแล้วก็ลูลี่ตะกี้ ถ้าเกิดใครคิดว่าจะทำตัวไปตีบอสก็สามารถจัดได้นะครับ ประมาณนี้ โอ้โห ตอนแรกบี้หมีมีตั้งสองหมื่นเหลือสี่พันแล้ว <laughs> โอ้ย กู กูจะไปซื้อไอ้นี่ทันไหมครับเนี่ย รอบหน้าเนี่ย เออ อาทิตย์หน้าจะไปซื้อ อืม คอสยอนฮีได้หรือเปล่านะเนี่ย ไอดอลนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตก่อนไปนะครับ เดี๋ยว เออ อันนี้หมีบอกไปแล้วนะ เผื่อใครไม่ได้ฟังตอนแรกนะครับ ตอนนี้ฟาร์มบี้กับ raid boss พร้อมกันได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับ อันนี้สำหรับคนไม่ทราบนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตั๋วก่อนแล้วกัน
ยินดีต้อนรับจ้า
อ่ะ หมีอยากได้ หมีอยากได้ เอ่อ บิสกิตครับ แล้วเดี๋ยว หรือว่า หรือว่าได้เมลคีก็ได้นะ เมลคีหมี C C สี่ แล้วค่ะ สองตัวได้ C หก นะครับ ทีมเวทจะได้สะพรึง
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้โห คำพูดยอดฮิตอีกแล้ว อ้า ยอนฮี เอ้ย โอ้โห มีหก <laughs> เมื่อกี้หมีพูดยอนฮีผิดด้วยนะ ต้องเมลคีหรือว่าไอเนี่ยครับ อะไรนะ เอ่อ บิสกิต ซี สอง เอาไปฟาร์มเลสสิบห้านะครับ เยี่ยมมากเลยครับ แถวบ้านเรียกเกลือ โอเค แค่นี้แล้วจบแล้ว ขี้เกียจ อ่ะต่อไปในส่วนคิริเอลนะครับคิริเอลอ่าของใส่ต่างๆนะครับมีใส่เป็นในส่วนเซตหมอผีทำไมใช่ไหมคือตัวคิริเอลเนี่ยเนี่ยครับมันคิดจาก
เริ่มปฏิบัติการ
speed เห็นไหมนี่ อ่าค่าเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดนะครับเป็นสัดส่วนของความเร็วโจมตีนั่นเองถ้าเกิดอยากแรงก็คือเพิ่มความเร็วนะครับคิริเอลเป็นทีม speed เวทครับเผื่อใครจะเล่นก็เอาไป พี วี พี พี วี อี ก็สามารถเล่นได้นะครับ อ่าของใส่เป็นในส่วนเซตหมอผีเมนมีพยายามเน้นเข้าเป้าได้สักประมาณหกสิบห้านี่หมีทำเจ็ดสิบห้านะมันเกินมานะครับ นี่ท่าแรกเห็นไหมครับถ้าเราไม่ได้อัพ skill จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรงมากนะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดอัพเนี่ยจะกลายเป็นสองร้อยหกสิบเจ็ดแต่ถ้าเกิด ซี สอง เนี่ยเมื่อกำจัดศัตรูเนี่ยจะบังคับนะครับทำงานต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ skill สองถ้าอัพ skill เพิ่มปริมาณความเสียหายเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราอัมพาต สามสิบห้า ถ้าเพื่อนๆอัพ skill ตรงนี้ก็ทำเอ่อเข้าเป้า หกสิบห้า ก็เพียงพอแล้วนะครับประมาณนี้ passive ดีมากเลยควรจะต้องถ้าอัพ skill ต้องลง passive นะแล้วก็ถ้าเกิด ซี หก ก็จะทำให้ตัวเองถึกขึ้นมากนะครับอันนี้มีไปลอง ซี ศูนย์ ที่ห่อแล้วก็เวลามันนานใกล้ตายจะสร้างโล่เหมือนกันโล่ยาวเลยนะถ้า ซี หก น่าจะยาวกว่านี้นะคิดว่า
เริ่มปฏิบัติการ
ถามว่า ซี หก ไหม เอ่อ ตัวมันไม่ได้แบบจิงกาเบลเก่งขนาดพี่ใครที่ไปลงทุกคอนเทนต์ได้หมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะเปิดเอ่อเอาแค่
เริ่มปฏิบัติการ
ซี ศูนย์ ก็พอครับเอามา buff ให้กับทีมเวทก็ส่งพลังเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวนะครับประมาณนี้อ่ะ ซี หก อ่าโล่แข็งกว่าเดิมนะครับแล้วก็คุ้มกันการสนะเคลื่อนไหวทั้งหลายเออก็ดีนะก็เอาไว้ยืนนานได้ดีถ้า ซี หก นะครับ เหมือนเอาไว้ตัวยืนมากกว่า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวเลยนะครับเอาไปที่ด่านฝันร้ายก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ไปห่อนะครับ แต่หอหมีไปลองแล้วก็ยังไม่ผ่านสองร้อยสามสิบห้านะแต่ว่าถ้าเกิดตื้อๆหน่อยน่าจะผ่านอยู่ อ่านี่ทีมแนะนำสายเวทนะครับก็เป็นในส่วนลีน่าเพราะว่ามีลดเกราะถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทีมนะครับของอ่า คิริเอลนะอาจจะมีคนอื่นที่คิดต่างจากหมีจัดอย่างอื่นไปก็สามารถจัดได้เลือกได้นะครับแน่นอนว่าก็ต้องไปคู่กับทีมของเมลคีเพราะว่าต้องมีเวทสามใช่ไหมก็จะมีในส่วนใครอ่า ยูชินอ่าคิริเอลนะครับคิริเอลเนี่ยบอกได้เลยนะท่าแรกเราสามารถอัมพาตได้บางทีก็เอ่อโชคดีนะครับ เนี่ยท่าที่สองเนี่ยบางทีโชคดีติดอัมพาตหมดเลยห้าตัวก็ดีนะเอออารมณ์ <laughs> อารมณ์ตอนนี้แม่งออกแนวเป็นไอ้นี่ไปแล้วอะคังบุระคังบุระไปเลยใน พี วี พี อะเออ อ่าแล้วเราก็สามารถตัวตัวไงตัว damage แรงสุดตอนนี้ของทีมเวทก็ต้องเป็นยอนฮีอยู่แล้วครับที่หมีลองมาตอนนี้นะเออแต่ว่าตัวของ คิริเอลก็เอาง่ายๆก็ลงมาก็เหมือนมา buff เพิ่มพลังเอ่อปริมาณความเสียหายเวทครับก็ทำให้ยอนฮีแรงขึ้นอันนี้หมีไปลองก็แรงขึ้นแบบตรงๆเลยนะแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถขจัด buff ได้เห็นไหมครับขจัด debuff ทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง stack จะบวกปริมาณความเสียหายถ้าเกิดสมมุตินะอันนี้เป็นเหมือนมีสมมติ พี วี พี ใช่ปะหรือว่าห่อก็ได้บางทีส่วนใหญ่ ซี ซี มันเยอะเอาเขาโยน ซี ซี มาเราเราแก้เลยสี่ครั้งใช่ไหม มันก็จะบวกปริมาณความเสียหายที่แรงมากครับก็อืมแต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าไม่ใช่ พี วี พี เป็น พี วี อี ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ อยู่ดีๆเปิดมาโยน ซี ซี แหลกอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ เราก็อาจจะเปิดด้วยอะไรครับ อาจจะเริ่มมาที่อะไรครับ ติดอัมพาตฝั่งตรงข้ามก่อนเลยก็ได้ครับ นี่ แล้วก็ก็ค่อย buff ลีน่า แล้วก็ยอนฮีลงกระบาลเลยก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนเมลคีก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติทีมเวทเมื่อก่อนหมีเล่นหมีจะเมลคี stun ก่อนแล้วก็อย่างเงี้ยนะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะแบบ ถ้าถ้ามาเล่นใน way ของคิริเอลอาจจะเปลี่ยนนิดนึงครับ เป็นโควิดอย่างนี้แล้วก็ buff ยิงเลยก็ได้ หรือว่าจะไม่เอาลีน่า buff ก็ได้ ก็อาจจะอาจจะเป็นในส่วนนี้ นี่ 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 ลงเลยครับ จบเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นแล้วกันนะครับ ถามจากความรู้สึกที่หมีลองหมีคิดว่า c ศูนย์ ก็เพียงพอแล้วครับ สำหรับช่วยทำให้ทีมเวททรงพลังหนักกว่าเดิมนะครับ
มีเพียงสัจธรรมเท่านั้น ที่ช่วยเราได้
เพราะว่าทีมเวทแรงไม่แรงหมีมองว่ามันอยู่ที่ว่า เอ่อ เจ้า
ช่า
เจ้าเมลคีเนี่ยสามารถวางโควิดได้หรือเปล่า ถ้าวางโควิดได้เสร็จก็คือแรงแล้วครับ แล้วก็ยอนฮีลงเพเดโอก็น่าจะตายหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้ buff ลีน่าด้วยนะ เออ เดี๋ยวลองดูนะครับ วันนี้อันนี้มอนปั่นไลฟ์สิบสองนะครับ เห็นไหม damage ถือว่าแรงมากนะครับ
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ไปอย่าง อ่ะ เดี๋ยวลอง buff ลีน่าดู
ข้าจะส่งไปยมโลก
ใจเย็นครับพี่คาย
ดวงใจแห่งราชสีห์
เนี่ยบางทีโชคดีติดเห็นนะครับ ติดอัมพาตบางทีโชคดีติดห้าเลยก็มีโอกาสชนะสูงมากครับ แต่เพื่อนๆต้องทำค่าเข้าเป้าให้ได้สักหกสิบห้า เจ็ดสิบห้านะ มันจะได้ติด เอ่อ หนักๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ buff ของลีน่าเป็น buff เพิ่มความเสียหายครับ ไม่เหมือนกันนะ ของคิริเอลเป็น buff เพิ่มความเสียหายเวทนะครับ ยิงไปเลยครับ ว้าว ดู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 เห็นนะ damage ทรงพลังมากครับ หมื่นสามทีเดียวคือหายหมดเลย โอ้ อันนี้ก็ถือว่าจัดว่าแรงอยู่นะครับ ประมาณนี้
เป็นหลุมศพของแก
อ่า ต่อไปเป็นในส่วนหอ สองร้อยสามสิบห้า ต้องทำ speed สองร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็หมีก็จะวางตามทีมนี้เลยครับ อ่า อันนี้เริ่มมาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอาคิริเอลเนี่ย stun ก็คืออัมพาตก่อนเลย แล้วก็เมลคีตาม แล้วก็ยอนฮีลง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ชอบแรงๆก็อาจจะเอาเป็น buff ลีน่า แล้วค่อยกดกดพับ เอ่อ แล้วก็ค่อยกดยอนฮีเพิ่มเติมก็ได้ครับ ประมาณนี้
มีเพียงสัจธรรม
เผื่อใครจะเล่นเอาไปเล่นก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ ปรับเปลี่ยนได้
จงปลอยปลาย
นี่ ติดอัมพาตสี่นะครับ เห็นไหม
ฉันจะฝังเธอ
คืออัมพาตของนางค่อนข้างดีนะมันหมีรู้สึกว่ามันติดง่ายดี
ลงในทรายแห่งกาลเวลา
เออ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็ เอามาขจัด buff บางทีปาร์ตี้เราติด โอ้โห ใน ในหอเนี่ยใช้เยอะครับเอาชิบหายแล้วติดฮากันว่ะ
พายุแห่งทะเลทราย
โอ้โห เดี๋ยวครับ เออ เห็นไหม อัน อันนี้เดี๋ยวนี้จะเอามาล้าง buff นะ อันนี้เราติดหินสามนะครับนี
จงสัมผัสพลังแห่งดาวช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะคะ
่ อ่ะ ยิงต่อ อันนี้ไม่ได้ buff ลีน่านะครับ
แสนน่า
เห็นไหมทีเดียวหายเลยครับ โอ้โห ถือว่าทรงพลังมากเลย อันนี้ยังไม่ได้ buff ลีน่าด้วยนะเนี่ย ยังถือว่าแรงมากนะครับ อ่ะ stun ไปก่อนครับ ไม่นั้นยืนไม่ได้ เมลคีจะไปสวรรค์จะไม่สมัครใจอีกแล้วเนี่ย
จงเผยโฉม
เออ ติดครับ
ตัวตนที่แท้จริง
แย่ แตก ติดใบ โอ้โห stun หมดเลยครับถือว่าสวยมากตอนนี้จังหวะดี
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
ปึ้ม
จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร
เมลคีแตกแล้วเนี่ย เมลคีสร้างโล่มาแล้วครับตอนนี้ เอ่อ ไม่ต้องโควิดแล้ว เดี๋ยวเอาเบลิก้ายิงน่าจะตายแล้วครับ คิดว่านะ ก็อย่าง
เหล่าช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะแข็งแกร่งของฉันขึ้น
นี่เราหย่อนโควิด
แสนน่าเบื่อ เหล่าราษฎร
นี่ นี่ ส่วน พี วี พี นะครับ อันนี้หมีไม่ได้ปรับ speed นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่จะทำ speed เนี่ย ควรจะเอาสัก สามร้อย สี่ร้อย เลยครับ ก็คือของทุกชิ้นเนี่ยต้องไปหาออฟความเร็วโจมตีตรงนี้เอาให้สัก สิบหกถึงยี่สิบ ครับ ใส่ทุกชิ้นเลย ใส่ทุกตัวละคร แล้วทีมจะทรงมามีประสิทธิภาพ อ่ะหมีเล่นตามนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดมีจูลี่มาได้ก็จะดีกว่านะ เออ แต่หมีไม่มีจูลี่นะครับ การเล่นก็คือให้คีเรลเปิดก่อนครับ แล้วก็ยอนฮีลงเลย แค่นี้ก็ตายแล้ว อ่ะ ประมาณนี้แหละครับ ลุยครับ
ต่อหน้าสตรีด้วยนะหมู่ดาวตก
อ่า อันนี้เราเปิดด้วยท่าอัมพาตก่อนเลยครับ
สตรีด้วยนะ
ลงสวนคืนครับ อย่าไปยอม ไม่ไง
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
คายโอ้โห คายไม่ตาย นี่ไง ยิงคายเข้าไปครับ
นักล่าสีขาว
โอ้โห อย่าติดเอาเสื้อ
เวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
เออ
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ดอนฮียิงมันลูก ยิงโดนคาย โอ้โห ไม่ยิงโดนคาย ดอนฮีก็ไม่โดน เออ ตายไปหนึ่งแล้ว
ไปกันเลย
เออ โอ้โห หายเลยครับ
รักษามารยาทไปต่อหน้าสตรีด้วยนะ
สังเกตคีเรเอลถึกมากเลยนะ ทั้งที่ว่า เออ ตัวคีเรเอลมันไอ้นี่นะ
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
damage ไม่พอ คาย ยิงคายไม่ตายแน่เลยว่ะเออ
จงสัมผัส
ลินยิงมันลูกนั่นแหละ เออ ยิงไอ้คายดิ โอ้โห คนมีตั้งเยอะแม่งไม่ยิงไอ้คาย ไปยิงใครก็ไม่รู้ แพ้อีกแล้วนะเนี่ย เอาดิ โควิด สุกสิบเก้า เออ คายตายครับ เออ นี่ดูคีเรเอลเป็นไง ข้อดีของคีเรเอลเห็นไหมครับ ก็คือว่าแค่ สี่ศูนย์ เห็นไหมเกาะมันหนานะ อ่ะ ก็เป็นการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ ก็เผื่อใครอยากลองเล่นเบต้าทีมเวทก็เล่นได้ แต่หมีบอกเลยนะ ตอนนี้น่าจะลำบากนิดนึง เพราะว่าพี่ไคมันมี โอ้โห ทั้งขจัด buff ทั้งทะลวงเกาะอ่ะ ก็ หมีว่ายากอยู่เหมือนกันตอนเนี้ยนะ อ่ะ ก็เอาใจช่วยครับ อ่ะ